เออ เลย มีเบิ่นเลย แซ่บ
ตำแตงแครอทค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แซ่บๆ จวดๆ ยามดึกเนาะ วานกินของแขก มื้อนี้กินของลาวนะคะ น่องไก่ อกไก่เนาะจ้ะ อกไก่ปิ้ง อกไก่บาร์บีคิว กินกับจวดๆ สิมาไวๆ ไปไวๆ ดึกแล้วเนาะค่ะเนาะ ผักกระถิน ริมรั้วยายต้อยช่วงนี้กะฟักกำลังเริ่มแก่แล้วค่ะ จักหน่อยก็จะได้แกะกิน นี่ค่ะ มาพร้อมแก้มค่ะ ตอนนี้ค่ะ ไอโฟนยังยืนค่ะ ไอโฟนยังอยู่นะคะ ไอโฟนตัวช่วยบ่มีผัก ไอโฟนมาค่ะ มาจวดๆ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ยามหิวกับ Yaiต้อยตูนีเซีย พ้อกันยามมื้อแลงเนาะค่ะ ยามมื้อแลงอยู่ตูนีเซีย ก็สิเป็นยามดึกๆ ดื่นๆ เที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 บ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ กะสวัสดีสุผู้สุคน สำบายดีกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ เทิง FC ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งยุโรป พุ้นแล้ว พุ้นแล้วนะคะ พ้อกันคือเก่ายามหิวค่ะ มื้อนี้ได้ <laughs> กินของแขกเนาะ เมื่อวาน มื้อนี้กินของลาวตาแตกนะคะ <laughs> ตำแตงแครอทสปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้ Yaiต้อยกลับมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> เส้นข้าวปุ้นหมดนะคะ กะโอเค กะเอาสปาเกตตี้มากินคือเก่า แล้วกะมีอกไก่นะคะ อกไก่ย่างนะคะ Yaiต้อยก็เอามาย่างจวดๆ คาวเดียวกินผู้เดียวบ่ย่างหลายเนาะจ้าเนาะ ก็ถือว่าเป็นข้าวแลงยามแลง ไอโฟนยังยืนพื้นนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหลนะคะ ยังอยู่นะคะ ไอโฟนยังอยู่ ติดใจไอโฟนเนาะค่ะ กฐินริมรั้วยายต้อยช่วงนี้ก็ดกคักดกแน่ค่ะคุณขา กำลังเป็นเม็ด แต่ว่ามันพันแก่แฮง แต่ว่าก็เอามากินประดับถาดนำ กฐินอ่อนกฐินแก่ มากินจ้ะ คือกอดฮ้อนๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เย็นชื่นใจอีหลีจ้ะ มาจวด จวดจวดสวดสวด สิกินให้มันไวๆ มื้อใดว่าสิกินบ่หลายมันก็หลายคือเก่านะจ๊ะ เวลาไวไว สดก่อน แซ่บตามสไตล์ยายต้อยต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ได้เส้นสปาเกตตีมื้อนี้ ปุ้นบอมแบมให้มาหมดแล้วนะคะ ของน้องเพิ่นอภินันทนาการมาหมดแล้วนะคะ กะนะ กะสปาเกตตีกะพอแก้ขัดได้ บ่เป็นหยังดอก เฮาก็บ่ค่อยได้กินบ่อยๆ จักเท่าใดดอกเนาะ มา คำแรกจวดๆ ใส่มือล้างแล้วละจ้า มื้อนี้ขอแบบจวดๆ แซ่บๆ เส้นสปาเกตตี้ก็โอเคดอกจ้ะ สำหรับคนที่บ่มี แล้วก็คืออยากกิน มันกะพอแก้อยากได้ เอา ไก่กระโดด ไก่บ่ทันตาย แซ่บอยู่จ้ะ ก็ได้อยู่ มาเด้อจ้ะ เอิ้นไป นี่กระดาษทิชชู่ เห็นอกไก่มันอวบๆ โอเค โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ไหมเนี่ยสอน ซดน้ำ อยากได้น้ำปลาร้าดำๆ นัวๆ แม่พี่น้องจ๋า คือสิแซ่บ คันมันอยากมันก็แซ่บ เส้นสปาเกตตี้มันก็โอเค แก้ขัดได้ ไอโฟนคือสิบ่เข้ากันเท่าไหร่มื้อนี้ เอามาประดับถาด <laughs> ไอโฟนท็อป 10 ตำแตงเนาะ แตงมันกะเส้นบ่ยาวคือบักหุ่ง หนังไก่ เคี้ยวหนังไก่กรอบๆ <coughs> ไม่แต่มากินหนังไก่ <laughs> ลองไอโฟนกันนะ ได้อยู่ เส้นสปาเกตตี้ ใช้ได้ ต้มครึ่ง เส้นสปาเกตตี้มันก็สิหนักๆดอกจ้า มันบ่เบา แป้งมันบ่เบาคือข้าวปุ้นเนาะ ก็โอเค ก็พอได้ คลุกกันเลย คลุกกันไปเลยนะคะ บักพริกนี่ก็เป็นบักพริกแขกแน่นี่ ตำจ้า บักพริกบ้านเฮาหมด ปีว่างหั้นบ่ได้พริกเลย ปลูกพริกบ่ได้ ฮ้อนแฮง เส้นยาวๆ แซ่บ แซ่บบ่ปาก อกใหญ่ใหญ่ อกไก่ แซ่บ เห็นไหม เออ ลูกสาวมากินซอย เอาไหมลูก ไก่ แครอท ไม่ชอบกินเดี๋ยวนี้ เออ ลูกสาวมาบ่กิน เหลือนี่ Yai ต้อยสิกินต่อเด้อจ้า คันสิกินไปหลายกว่านี้ เวลาก็สิหลาย เหลือนี่กินต่อทีหลัง มื้อนี้ก็ขอบคุณสุผู้สุคนเข้ามาเบิ่ง Yai ต้อยเนาะจ้าเนาะ กะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจคือเก่าแหละ คือเก่าแหละเนาะค่ะเนาะ กะพอได้เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆในต่างแดนนะคะนะ กะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สิกินต่อ